ฮะอยู่โรงแรมเมื่อคืนนี้ไม่ได้ถ่าย เมากลับบ้านมานอน แล้วก็ไม่ได้ถ่ายเท่าไหร่ละ ตอนนี้เป็นช่วงเช้าประมาณ8 โมงอะช่วงเช้า8 โมงดูบรรยากาศข้างนอกพี่น้อง บรรยากาศข้างนอกสุดยอดเลย ในการเช้าโรงแรมติดกับทะเลฮะ ทะเลทะเล ทะเลทะเล เราจะลงไปข้างล่าง เดี๋ยวก็ขอเข้าน้ำสักแป๊บหนึ่งก็จะไป ลงไปข้างล่างกัน
Don't make me dance to the tune that you're humming. No, my body don't move like that. Don't make me pretend I don't see your shortcomings. You'll be running when I raise the black flag.
บรรยากาศตอนช่วงเช้าแดดร้อนมาก ดูเฮียจะกินกาแฟท่าน คอฟฟี่มาช่วย กินกาแฟช่วงเช้าจ้ะเดี๋ยวหากินกาแฟก่อน
When our new dawn is rising,
เขามากดอย่างนี้เอา 밀어 버려. เต็มเวลา 네. 네.
이건 치즈예요. 이게 치즈,
치즈요.
감자,
감자,
이건 핫도그.
핫도그. 감사합니다. 핫도그 10,000.
โอเคพี่น้องไปเล่นน้ำกัน ลงเล่นน้ำทะเลดีกว่าช่วงเช้า ไปเล่นน้ำทะเลกัน
จริง มัก พื้นที่ไว้เผื่อได้มาเที่ยวกันสองคนนั่งรถ
รถทัวร์ก็ได้มีรถทัวร์วิ่ง
เออ นอนนั่น
นอนไหนอ่ะ
ก็นอนโรงแรมเที่ยวกันเฉยมีเวลาว่างมาเอง
ผมมีเวลาว่าง ตรงนี้สวยดีนะ สวยดี อากาศช่วงเช้าร้อนร้อน
เนี่ยอันนี้เขาให้เช่านะทั้งวัน10,000เดียวเองไง
เนี่ย
นอนลงไปเนี่ยเต้นน่ะ
อ๋อมีเต็นท์ให้เช่าด้วยเหรอ
10,000เนี่ย
อืม
ทั้งวัน10,000เนี่ยนั่งลงไป ไปมาไม่เล่นน้ำ หัวเมาแต่เหล้า แต่ว่าน้ำลงเรื่อยๆที่ไหนน้ำอยู่แค่นี้ ไม่งั้นเขาไม่มีเต็นท์กลางแสดงว่าน้ำไม่ถอด
ดูเรือ กันนะ อันนี้เขารอขนม มันรอกินอะไร
เมื่อวานนี้เราไม่ได้มานั่งเนี่ยนั่งแล้วนอนอยู่ทะเลเช่า10,000ทั้งวันคุ้มอยู่ รอบหน้าเอาน้ำมาด้วยเต็นท์เรามาอยู่บ้าน
อันนี้คือรอยเขาหาหอยเนี่ยหอยนางรม เนี่ยหอยนางรมแม่ แม่งมอะไรอ่ะ
งมหาหอยหอย
งมเรื่อยเปื่อย
ไม่มีหอย จะหอยตาย โอ้ย
<laughs> หอยแช่เกลือ
ตัวอะไรเล่นน้ำ
คือแมงอะไร
เอาลูก
ย่านย่านถอยถอยถอยย่านย่านถอย
น้ำเนี่ย
โอ้
เลิกล้างจาน
นันน่านันน่าอยากมาเที่ยวไหมลูก นันน่ามาเที่ยวนันน่ามาเก็บหอย
หอยคู่
เขย่าน้ำด้วย ปุ๊บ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 
หอยคู่
หอยแมลงภู่
เอ๊ะนี่คือตัวอะไรเนี่ย
ดำๆใช่ป่ะ พวกหอยนี่หรือเปล่า แต่ว่ามันยังเปลือกอ่อนอยู่
หอยคู่แล้วเนี่ย นี่หอยแมงภู่อ่ะแต่มันตัวเล็ก นี่หอยแมงภู่เล็ก เต็มเลยเนี่ยมันจะหอยแมงภู่อ่ะ นั่นหอยแมงภู่นะ
บรรยากาศดู เช้ามานี่ไม่มีคนเหมือนตอนเย็นตอนเย็นมันไม่ร้อนไง
วันนี้นะมาที่ตัวเองรู้ไหมทำไมคนมันถึงไม่ได้แต่เช้าเพราะว่าบางคนเขาก็มานอนเหมือนเรานี่แหละ
หนุ่มๆ คือกลับวันอาทิตย์
เขาก็รีบเพราะว่าเที่ยงแล้วก็เช็คอินกลับแล้ว เขารีบมาเล่นน้ำก่อนกลับ เรียบเลย
คืออะไรนะ
เฮ้ยนี่มันมีชีวิตอยู่อ่ะ
ปู เสฉวนปูน้อยนะ มันไม่ใช่นี่
ตอนคืนไม่ได้มานั่งไม่มาเดินดูปูเลย
นี่ปูน้อย
เสียดายคืนไม่ได้มาเดินดูปู เก็บปูเต็มหมดกลางคืนน่ะเขาหาเก็บเมื่อคืนน่ะ ไม่มีเพื่อนมาด้วย
อย่าลงไปนะลึกนะสไลด์ไปปุ๊บขาแหกเด้อ
นี่หอยแมงภู่อ่ะ
แมงอะไรเนี่ย
แมงกะพรุน
ปู
นี่หอยแมงภู่เนี่ย
กันเด้อ ไปละแล้วนะเป็นโรงแรมที่เราพักนะข้างหน้านี่ ตรงกับอันนี้พอดีเป๊ะ โรงแรมจี ตกนะสไลด์ตกนะลื่นนะ จะไปไหนแต่เช้าลูกถือตุ๊กตาด้วยนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ได้ยินแล้วเดินมาอยู่ เดินขึ้นมา แดดก็ร้อนนะแต่ว่าอยากเล่นน้ำจัดๆเลยนะ ตอนเย็นๆก็อยากจะเล่นดีกว่าเนอะเล่นตอนเย็น โกโกโก้ ลงน้ำแล้วเปียกแล้วเปียกก็ไม่เป็นไรเปียกก็ไปนั่งกินเปียกๆ
ค่อยมาเล่นน้ำใหม่ เนี่ย นี่ก็ไม่ไปไปเร็วๆ
หาเดินไปกินข้าว ไปล้างตัวตัวเองเนี่ย อ๋อมันเป็นของ G Hotel
ก็มา
อ้าว นี่ไงวาวอยู่นี่ไม่ใช่เหรอ น้ำไม่มา
เขาปิดนะพี่ว่า
ไปกินข้าวกัน ดูคุณแม่ น้ำก็ไม่มีลมก็เป่าไม่ออก
มีห้องน้ำมีอยู่
แล้วเขาจะให้เข้าร้านไหมล่ะแม่
ไม่รู้เลยว่าห้องน้ำมีเหรอ จะปลุกลูกเหรอ กินข้าวแล้วก็ให้เล่นน้ำแล้วเดี๋ยวก็ป้ามา
แสบตาป่ะมา ไป
น้ำล้างทีนึง
ดูดิแม่ไปเล่น
ข้างๆนั้นไง
แต่ว่า ตันไหน คนบ้า
คุณบ้า
ยังไม่สนุกไม่ลูกเลย
ทำไม นี่คืออะไรอีลืมเหรอโยม ต้มอะไร
เป็นพอนะ
แข้งซอสมงทักพูดเล่เปื่อย ต้มเลือดหมานะโอ้ต้มยำกุ้ง
ปลา
ปลา
ก็เป็นทะเล เออสุดดังน้ำมุกขึ้นมา
강남 보고 또
어제 똑같아. 어떻게 살아? 어떻게?
오늘 보리야.
다 보면 괜찮아. 어디
맥주 괜찮아.
네.
맥주. 소주.
오늘도 그러면 버려.
ด่า
또라이.
ขึ้นไปนะ
เป็นข้าวของปลาแบบว่าของปลาเนี่ย ซีฟู้ดซีฟู้ดมีหอยมีเนี่ย
หอย
เยอะไปดูค่ะ หอย มีปู หอยลายแล้วก็เชล
ตักมันเหนื่อยๆนะ
เคลียร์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 นี่ออกเคลียร์นี่ เคลียร์ออก โอเค มัน
เหมือนว่า
게장이 같이 나오는 밥이에요. 밥 드시고 뜨거운 누룽지.
มาสดๆมา มันเป็นก้อนเลยต้องยิงไกลๆใกล้ถ่ายใกล้ๆไม่เก่ง กินเลยกินเลย
อันนี้คือมันเป็นน้ำแข็งเนี่ยเอาเลยลูก
นี่
คนที่ว่าเราดูเมื่อคืนนี้น่าจะมีไหมคะ ก็ผักอร่อยการกลับไป
เป็นหอมหอม
เที่ยวกัน
หอมมาก
กินน้ำตก
น้องยาชอบไปกินในน้ำนะลูกน้ำทะเล
You can't keep me in your cage, made of tired ideas. It's rusting out faster by the day. I won't wear your leash, I don't take no deals.
I won't stay quiet when there's so much left to say. I'm not buying the mirage of suburban life when there's a fire raging just outside our door. You talk about peace on earth and the summer of love while you're sleeping on pills through the war. Get out your bomb and fly away. We'll be dancing with our hands in the air when our new dawn is rising.
มันช้ำละ
ลูกอะไรฮะอ่ะสลัด
เอาไปเยอะ
โฟเรียว
เมื่อวานนี่แดดร้อนมาก วันนี้เท่าไหร่ ไปเจ้า รอบก่อนแล้ว 따라준비했어요? 네.
หอยใหญ่เกิน เห็นว่า
อะไรวะ
เพื่อนเล่นน้ำเล็กๆน้อยๆนะมีความสุขดีไหมแม่เย็นๆนะ
ดีวันนี้ไม่แดดด้วยอะ
ค่อนข้างเยอะเลยนะ คนนะ คน พอตอนกลางวันชอบมาตากแดดกันนะ ในเวลา ล้างเนื้อล้างตัวเสร็จขึ้นไปอาบน้ำกลับบ้านกัน สลักทำไมมาเร็วจังเลยคะ
กลัวไอ้นี่ดิ
อ๋อเครื่องบิน หายแวบเลย
เลยไม่ได้เล่นเลย
เครื่องบินมาหาจ้อยเลย
ไม่เล่นไม่เล่นโอเคโอเค กำลังสนุกเนาะ เสียงเครื่องบินดัง
ตอนนี้อาบน้ำเสร็จแล้ว อาบน้ำเสร็จแล้วแล้วก็เตรียมที่จะเดินทางกลับบ้านกัน นี่ถือว่าเป็นการเที่ยวที่ ร้อนเลยก็ <laughs> แต่เกาหลีก็ชอบนะ แม่ก็กำลังหวีผมเตรียมตัวกลับบ้านกัน เช่าโรงแรมนี่ก็อยู่ติดกับทะเลนะสวยสวย บรรยากาศยอดเยี่ยมเลย เอาทีนี้รอบหน้าก็อยากจะมา อีกอยู่นะแม่ขยับเข้าไปใกล้ๆก็ได้ ขอข้ามสายกัน
ไม่เห็นกระจก
ดูดิ สวยนะใช้ได้เลยนะ เตรียมเดินทางกันพี่น้องกลับบ้านกัน
ยิ้มแดงหอม
โอเคได้เวลาเดินทางกลับบ้านแล้วพี่น้อง
อ่ะ
สละร้องไห้บอกไม่อยากกลับบ้านมา อยากเที่ยวต่อวะ
โอเค
สรุปวันนี้ เที่ยวเป็นไงมีความสุขสนุกไหม
สนุกค่ะไม่ไกลแล้วก็ไม่เหนื่อย
ไม่ไกลไม่เหนื่อยไม่ร้อนไม่ทรมาน
บางดี ถ้าไกลลูกก็งี่เง่า วันนี้งี่เง่ากำลังดี
ถ้าสมมติว่า
ไม่ใช่ไม่งี่เง่านะงี่เง่าอยู่
เนี่ย ตรงนี้แนะนำเพื่อนๆมาเที่ยวดีไหม
ดี
ค่อนข้างที่จะ
ร้านอาหารเยอะแล้วก็อะไรที่เที่ยวเยอะ ก็คือแบบว่าเราจอดรถตรงโรงแรมปุ๊บเราก็เดินเที่ยวได้เงี้ยแต่มันก็จะเป็นแบบ เขาเรียกอะไรนะยังไม่เห็นผับเนาะเพราะว่ามันน่าจะแบบโควิดเขาเลยปิดหรือเปล่า
อ๋อสงสัยเนาะ
แต่ว่ามีร้านอาหารเยอะที่กิน เดินเล่นคืนได้จบเลย มาคืนเดียวกำลังดี ถ้า 2 คืนมันจะไม่มีอะไรเที่ยว
กำลัง
<laughs> สมควรที่จะมา1 คืน มาเสาร์เช้าเนาะ
อืม
เดินทางมาถึงเนี่ยประมาณบ่าย แต่เรามาเนี่ยมันหน้าร้อนเนี่ย ถ้าไม่ร้อนกว่านี้ก็คือแบบชิวๆทั้งวันอะ
แต่ว่าวันนี้ไม่แดดนะบางแดด
นะคะเพื่อนๆจ๋า พี่น้องคนไทยชอบแน่นอน รับประกัน
รับประกันด้วยโอเคสลักบ๊ายบายที่จ๊ะ
บ๊ายบายอันยองอันยองอะ กำลังนี้ก็
เออ
สวัสดีแบบเกาหลี
You can't keep me in your cage, made of tired ideas. It's rusting out faster by the day. I won't wear your leash, I won't take no deals. I won't stay quiet when there's so much left to say. I'm not buying the mirage of suburban life when there's a fire raging just outside our door. You talk about peace on earth and the summer of love while you're sleeping on pills through the war. Get out your bomb and fly away. We'll be dancing with our hands in the air when our new dawn is rising. We'll be dancing with our hands in the air when our new dawn is rising. Dancing. We'll be dancing. We'll be dancing to the break of dawn.